โหดโหดงานนี้ต้องใช้บทโหดครับ ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ ติดตามสายโหดครับผม การล้มกอไผ่ นี่ดูครับ งานนี้ถือว่าไม่ง่ายนะครับผม มีทั้งความเสี่ยงดอกไม้ก็ อันนี้อีกครับ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านเหมือนเก่าครับนู่นฮะติดกับบ้านเลยครับ นู่นก็บ้านครับฝั่งนู้น ติดตามครับ กับการโหดกับกอไผ่ ดูครับข้างล่างนี่กอเบลเลอร์เลยครับ เป็นพุ่มเบลเลอร์เลย น่าจะหลายปีเลยเนี่ยกอเนี่ย ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงครับงานนี้ครับ ต้องระวังครับ เพราะบ้านด้วยอยู่ติดบ้านเลยครับ มีความเสี่ยงอาจจะจมครับเกือบจมไปแล้วฝั่งนู้นครับ มียุบมียุบ <coughs> โอ้โหดูลากดิ ต่อข้างล่างนี่เบลเลอร์เลย ผ่านไปแล้วประมาณสิบห้านาทีครับ ประมาณได้ครึ่งกอ ต้องค่อยๆครับค่อยๆทำครับผมเพราะมีความเสี่ยงบ้านเขาด้วย งานนี้ก็จะค่อนข้างจะมีความเสี่ยงหน่อยอู้ หูน่าจะโดยฉักสักลงเลย อือ อือ งานนี้ครับ ไม่น้อยครับ นี่มันจะมาหนาอยู่ประมาณช่วงมุงกี่นั่นแหละนั่นนะตรงนั้นประมาณช่วงนั้นแหละ หนาตึ๊บเลย อือหืองานนี้ เราดูครับ ฝั่งนี้ก็บ้านฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็บ้าน ไม่รู้ว่าหัวหน้าจรวยจะทำยังไงครับ เราเข้าใกล้ไม่ได้ครับผมค่อนข้างจะอันตรายครับแล้วก็อยู่ห่างๆนี่แหละ มาดูซ้อนมาแล้วปึ๊บเวี่ยงมาทางนี้ครับ โอ้โหข้างล่างนี่แข็งพอสมควรนะเนี่ย เราจะไม่พูดเยอะครับผมให้ดูเอาความมันครับการล้มกอไผ่ครับ ความสุดๆของหัวหน้าจุลยแสดงบทโหดออกมาแล้วงานเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นที่ยืนนี่ก็ เป็นดินทรายดินทรายหน่อยครับ ดูลากดิโอ้โหกอหนึ่ง ไม่น้อยจริงๆดูว่ะงานนี้ บอกเลยสุดๆครับ ถ้าได้ ขับเจ้าแคททีไรอ่ะ มีแบบโหดๆทุกทีครับ โอ้กอไผ่ ที่ขาดนี่จะไม่บาดมือเจ้าแคทบอ <laughs> ขำๆครับพี่น้อง โอ้ครับดูครับหนาครับช่วงนั้น เฮ้ยจะฟาดรถคุณพี่มาแล้วบุ๊บ มาแล้วช้อนมาแล้ว เออทำไง ทำไงเอาไงวิเอาไง ถอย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  โอ้ผมเสียวด้วยวะ ไม่เสียวมันฟาดมาหารถนี่นะ โอ้โหมาแล้วมาแล้วดึงมาแล้ว งานถนัดของหัวหน้าจุโรยคือการล้มต้นไม้ คือกอไผ่นั่นเอง เหลือแต่ที่มันล้มไปฝั่งนู้นแล้วมาดูกันว่า หัวหน้าจุโรยจะเอามาฝั่งนี้ยังไงครับ กองมาลื่นทึกเลยแบบนี้ เปลี่ยนรอยเหยียบครับ ระวังกระจกอย่างเดียวครับ เอาแล้วเคลียร์พื้นที่แล้ว เดิน มุ่งหน้าเอาต่อ ลุยกันต่อครับ นี่ครับกองที่ล้มมากองไว้ตรงนี้เลย อ่าคิดแล้วครับว่าจะดึงมาฝั่งนี้ยังไง เอ้ยหลังคา ฮึบ อืมฟาดหัวเก่ง ดีนะท่อนเล็ก อ้าวเอายังไงต่อครับเริ่มคิดแล้วครับ ผมถือว่ามันยากพอสมควรนะเนี่ย มันจะมาไหมลูกพี่ มาไหม มาไหม อืม ค่อยๆเอามาทีละนิดทีละนิดครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแล้วลูกพี่ สู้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  กอไม่เล็กครับกอใหญ่ครับ นี่ครับปูแล้ว ยุบยุบ ดินยุบดินยุบ โอ้โหงานนี้งานยากแล้วตอนขั้นตอนนี้ครับ อื้อหลังคา นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่ โอ้มีความเสี่ยงครับ โอ้มีความเสี่ยงสูงครับ อือ อือ ยังไง หัวหน้าจร๊ย เออมันล่มมาทางนี้ดิมันจะยาก ดูกองมาเลยทึกๆแล้วครับ อื้อหือติดหลังคาไว้ เราต้องอยู่ไกลๆครับ <coughs> อยู่ใกล้ไม่ได้ครับทุกคนอันตรายครับ อะไรลูกพี่ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ